การประกอบที่บดกาแฟแบบมือหมุนนะคะ เริ่มต้นนะคะให้เราใส่เฟืองเซรามิกเข้าไป ตรงนี้นะคะ จากนั้นให้ใส่เกลียวเข้าไปนะคะ และหมุนตามเข็มนาฬิกาค่ะ ตรงนี้เราสามารถ ปรับความหยาบความละเอียดได้นะคะ ถ้าเกิดเราต้องการให้เมล็ดกาแฟที่เราบดมีความละเอียดมากนะคะ ให้ช่องว่างที่อยู่บริเวณตรงนี้นะคะ เหลือน้อยนะคะ แต่ถ้าต้องการให้มีความหยาบเพิ่มขึ้นก็ให้หมุนทวนเข็มนะคะ ช่องว่างตรงนี้จะเพิ่มขึ้นค่ะ แล้วก็ใส่อันนี้เข้าไปนะคะ ใส่ฝาปิดนะคะ ใส่ด้ามเข้าไปแบบนี้ แล้วก็ใส่น็อตเข้าไป หมุนให้แน่นนะคะ